มาชม เอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตนะฮะก็เดือนสิงหานี้ฟอร์ดปรับราคาขึ้นครับตัวเอเวอเรสต์ก็จะเป็น 1,580,000 บาทครับกับตัวสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจนะฮะคันนี้มาในชุดแต่ง VICTOR อาจจะดูแปลกตานิดนึงนะครับเพราะว่านี่ฮะตัวกระจังหน้าดูใกล้ๆ นี่กระจังหน้าแบบใหม่นะครับ ตัวซี่เนี่ยจะถี่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ daylight นี่ คล้ายๆ จะบอกว่าคล้ายๆ Lambo หรือว่า BM ก็ไม่เชิงนะฮะแต่ดู ค่อนข้างจะสวยครับ นี่ครับ อ๋อ สวยงามครับไปหน้า
สวยเลยครับ นี่เป็นตัว VICTOR ตัวใหม่ ไฟ LED มันจะเปลี่ยนใหม่เป็นสีเหลืองหมดเลย ผมดูแล้วมันจะเหมือนตัว BM G20 นะครับ แล้วก็กระจัง
นี่
ที่มันจะไม่แบบว่า
เดี๋ยวมาชมล้อยางนะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้ความดุดันด้วยแล้วก็ใช้งานได้ทุกภาคถนนด้วยก็แนะนำเป็นตัวโยนะครับผมตัวนี้เป็น AT3 นะฮะ ตัวนี้จะเงียบกว่านุ่มกว่าตัว RT นะครับ ตัว RT ก็จะเน้นลุยมากกว่าแต่ถ้าใช้งานในเมืองด้วยแบบลุยบ้างเป็นครั้งคราวก็แนะนำเป็นตัวนี้กว่าครับนุ่มกว่าเงียบกว่านะครับผมนะแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อของเลนโซ่นะฮะ ตัวนี้ขอบ20 นิ้วนะครับผมยางเป็น275 55 R20 นะฮะ ดู fitment ด้านข้างนะครับ นี่ครับพอดีเป๊ะเลยสวยงาม ไม่ต้องกลัวครับผมเวลาเข้าด่าน นี่นะครับ ก็ คุณจีระครับผมก็กำลัง ติดข้อมือให้ลูกค้าครับผมเพื่อเตรียมส่งมอบ เนี่ย ตัวรถเป็นสีเทานะครับแต่ว่าชุดแต่ง VICTOR จะเป็นสีดำ สวยไปอีกแบบนะครับผมนี่ลูกค้า เนี่ยรถสีเทา ก็สเกิร์ตกระชนหน้ากระจังหน้าเป็นสีดำเงานะฮะ นี่ ผมว่าสวยนะมันดูแบบว่ารถมีมิติมากขึ้น เนี่ย สนใจอยากเป็นเจ้าของเอเวอเรสต์นะครับผมหรือว่า รถยนต์ฟอร์ดรุ่นอื่นก็สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมมาได้เลยนะ อยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่อยากได้ชุดแต่งแบบไหนดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ลองทักเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ